เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับ basketstudio อีกรอบกับ part ที่2นะครับ ก็ทิ้งทวนไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ ไปทำนู่นนี่นั่นมากมายครับ มีภารกิจด่วนเข้ามาครับ ก็คือการลองหูฟัง ด่วนไหมเนี่ย ก็ด่วนอะเพราะว่าได้หูฟังมาใหม่นะครับ เป็นตัว หูฟัง Ear Hub เอ๊ะ อะไรวะ EarPod รุ่น G 3800 นะครับ เป็น หูฟังคุณภาพดี ราคาถูกๆอ่ะ อย่าไปสนใจมันเลย ทีนี้เราจะมาที่งานต่อครับ ก็ที่ค้างไว้กับเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าDouble Exposure Effect นะครับ คือคำว่า exposure เนี่ย ตอนแรกเราอ่านว่า exposure ใช่ไหมอ่านแบบไทยนะ แต่ว่าไปถามอากูมาละ อากูบอกว่า เฮ้ย มันอ่านว่า exposure นะ ซึ่งพี่ก็จะเรียกว่า exposure นั่นแหละ เพราะว่าเอาเสียงไทยๆดีกว่าเนาะ ง่ายดี อ่ะ เอาละ เราจะมาที่งานกัน พี่ขอ เขาเรียกอะไร ขออนุญาต เขาเรียกว่า ใช้ไฟล์เก่านะครับ ไฟล์เก่าที่ทำเสร็จแล้ว เพราะว่า จะได้ ไม่เสียเวลาครับ ก็อย่างแรกก็คือเตรียมไฟล์ต้นไม้มา อันนี้คือไฟล์ต้นไม้นะ ต้นไม้ ใช่ไหม นี่คือต้นไม้ มีกิ่งก้านใบนะครับ แล้วเราก็ทำการ select ต้นไม้เนี่ย ต้องสอน select ไหม สอนแล้วกัน ให้ดูก็ เลือกอันนี้มานะครับ แค่ แล้วก็ select ต้นไม้ select ต้นไม้ กิ่งก้านใบ จึ๊บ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 พอ select เสร็จใช่ไหม ก็ไป refine edge ซึ่งขั้นตอนทุกอย่างเนี่ย พี่สอนได้หมดแล้วล่ะ หรือว่าต้องทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไม่ดูก็ได้ โอ้โหกำลังง่วงเลยอ่ะ นี่มีชีวิตมากี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย โอ้ย30 กว่าละ กำลังตึบๆไหนวะ Quick Select อันนี้ ใช่ไหมครับ ก็ทำการเลือกกิ่งก้านใบ ฉะจะใบก้านกิ่ง พี่รู้แล้ว พี่ลืมไปว่ามันมี color range color range อยู่ ก็ไปที่ select นะครับ แล้วก็เลือก color range โอ้ ง่ายกว่ากันเยอะเลย โอเค แล้วก็เลือกอันนี้ครับ เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็คลิกต้นไม้ คลิกต้นไม้ แล้วก็คลิก คลิก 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 คลิกไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็คลิกลบนะครับ ลบสีฟ้าออก โอ้ย อย่าคลิกเยอะมาก โอเค กดโอเคนะครับ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ลอง refine ไปดูโหมันดูน่าเกลียดมากเลย โอเค ก็ไปลอง select กันเองแล้วกัน เพราะว่าพี่ก็มึนๆนะ ง่วงนอน <laughs> โอเค ทีนี้พอ select เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะได้ต้นไม้มาอย่างนี้ อันนี้คือไฟล์ที่พี่ select มาแล้ว เราก็ทำการลบนู่นนี่นั่นออกเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือ detail แค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็เอารูปภาพ โมเดลของเราก็คือนางแบบ คนนี้ชื่อว่าอลิสนะครับ เป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ตอนนี้อยู่ประเทศจีนนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าแอบเอามาทำเนี่ย โอเค ต่อไปก็จะทำการ create clipping mask นะครับ ก็คือการคลิกขวา แล้วก็เลือก clipping mask รูปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะไปอยู่ในภาพนี้แล้ว แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้การกดปุ่ม Ctrl T เราก็สามารถขยับไปนู่นนี่นั่นมากมายได้เลย โอเค ทีนี้พี่ยังไม่มี background เลย background เป็นสีนี้ เห็นไหม ก็จะดูเด่นขึ้นมานิดนึง ต่อ เอ้ย background เป็นสีนี้ โอเค มันจะดูเด่นขึ้นมานิดนึง เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ แล้วก็พี่ก็ใส่ detail ก็พองานตอนมันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือที่พี่ทำไว้ ซึ่งใครเคยเห็นก็จะจำได้ครับว่าภาพนี้เคยลงไว้ในกลุ่มเหมือนกัน ซึ่ง เอ้ย ลืมนี่ ลืม detail นิดหนึ่งไหม detail เป็นผม ไหมง่ายครับผม ทำนิดเดียว อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่ง ก็คือการเรียกว่าไงนะ การที่ทำเอาภาพ เอา อันนี้คือการเอาคนมาใส่ในภาพ แต่ไปเราจะเอาภาพมาไปใส่ในคนใช่ไหม ภาพไปใส่ในคนใช่ไหมครับ ก็ ภาพไปใส่ในคน เหมือนจะเคยทำไว้นะ มีบอกว่า เดี๋ยวขอ ไปส่องกัน มันจะเคยทำไว้ ทำไว้มาวะ ขอยืมไฟล์น้ำบุญนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ Portfolio ที่พี่ทำให้น้อง รุ่นน้องที่มาจ้างพี่ทำนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมีไฟล์ที่พี่ทำไปแล้ว ไฟล์นี้ จะขอกรอบรูปไปทำการสร้าง นิดนึง โอเค แค่นี่คือไฟล์รูปที่พี่ทำการเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่คือภาพที่เราทำไว้ใช่ไหม แล้วก็ของน้องพีพีทำไว้ก็คือจะมีภาพเดียวข้างหลัง แล้วก็มีรูปพีพีกำลังน่าจะถือกล้องหรือถืออะไรอยู่ ก็จะเอารูปน้องบุญเนี่ยแหละมาทำการ ใส่เข้าไป อ๋อ แหลกแหลกแหลก อิช บุญ เอารูปไหนดี รูปไหนนะบานๆรูปนี้แล้วกัน โอเค สมมติว่าพี่จะเอารูปนี้นะครับ พี่จะเอารูปเนี้ยใส่เข้าไป ก็คือจะเอาไอ้รูปข้างหลังเนี่ยใส่เข้าไปในรูปนี้ใช่ไหม พี่จะทำการ select รูปหน้านี้ แล้วก็ ทำการ refine edge โอเค ก็จะไป จากการเปลี่ยน layer ที่เป็น Smart Object ให้เป็น layer ธรรมดาครับ แล้วก็ใช้ Quick Select Quick Select นะครับ พี่ปรับไซส์หน่อย โอเค ทำการ select อย่างรวดเร็ว โอเค เดี๋ยวจะสอนวิธีการ Quick Select ให้ดูนะครับว่ามันต้องละเอียดขนาดไหน ก็เวลาดูในคลิปมันอาจจะ ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็ พยายามเปิดแบบ HD นะครับ จะได้เห็นชัดๆ เพราะเวลาพี่ select แล้วก็ deselect มัน เป็นยังไง อาจจะมีค้างบ้างกระตุกบ้างธรรมดานะครับ เพราะว่า พี่ทำในโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าสเปคคอมไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าทั้งอัดด้วยทำ Photoshop ด้วยก็โอ้ เอาเรื่องอะแค่พอเสร็จแล้วกด Refine Edge เป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหม ก็ปรับ เขาเรียกว่าปรับค่า ตรงนี้ ตามที่เราต้องการ ถ้าไม่ได้ก็เอานี่ไปลบนะครับ ลบผมออก โอเค แล้วแขนไปไหนเนี่ย ตัวอย่างแล้วกัน ต้องคิดมานะครับ ก็พอได้รูปนี้ปุ๊บ ก็เอารูปอันนี้มาใส่ในนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะคล้ายๆกันเห็นไหม ก็แค่เอารูปข้างบนนะครับ ทำเร็วไปข้างบนก็คลิกขวาเลือก clipping mask จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ต่อไปก็ทำการปรับแต่งนู่นนี่นั่นเอาเองแล้วกันเห็นไหมครับเวลาเลื่อนก็เลื่อนปรับแต่งได้ไหมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอเคก็ไม่มีอะไรมากมายเราสามารถเปลี่ยนรูปนี้เป็นรูปวิวได้เหมือนกันสมมติว่าเราจะเอาเมืองนิวยอร์กมาใส่นะครับนิวยอร์ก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 ไหนละนิวยอร์กซิตี้ นิวยอร์กซิตี้ไหนสักครู่นะครับ นิวยอร์ก โอเค เอารูปนิวยอร์กมาใส่ หน้าน้องบุญนะครับ แค่ จะมีคลิกขวาเลือกขีด clipping mask เห็นไหมจะเป็นนิวยอร์ก ใน หน้าบุญแล้ว ทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่เราไม่ต้องใช้การขีด clipping mask ครับก็คือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือการคลิกอันเนี้ยเขาเรียกว่าคลิก path นะครับแล้วก็ทำการกด Alt แล้วก็ลากไว้ที่ path ด้านบน มันก็จะเป็นวิธีเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นวิธีที่ดีกว่าก็เลือกรูปนี้ครับเลือกขึ้นมาข้างบน แล้วก็เลือกขวาแล้วก็เลือกเป็น ปรับ blending mode เป็นโหมดที่มัน น่าจะเป็นสกรีนนะปรับเป็นสกรีนนะครับ เป็นสกรีนเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าเราจะปรับเป็นอะไรก็ปรับตามที่เราต้องการนะครับ ที่เราชอบ เอาเป็นสกรีนแล้วกันพี่ชอบสกรีน โอเคเห็นไหมก็จะเป็น Double Exposure อย่างนี้เห็นไหมง่ายๆสบายๆก็จบเรื่อง Double Exposure ไปนะครับปิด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 ใครตามไม่ทันก็ ดูช้าๆเอาเองแล้วกันนะตอนนี้ <laughs> ตี 2แล้วโอ้ยปวดหัวมึนตึบ โอเคต่อไปฮอร์โมนใช่ไหมครับอยากได้พอร์ต ฮอร์โมนทำยังไง ฮอร์โมนไม่ยากครับผมน้องมีไฟล์มาปุ๊บน้องก็ เข้า Google ครับพิมพ์คำว่า smoke smoke ก็จะได้ smoke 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 มาอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่จะมีไฟล์ smoke smoke มาใช่ไหมครับอันนี้พี่จะมี smoke หมด3อันอันนี้ขอเก็บไว้ก่อน เก็บอันนี้ไว้นะครับต่อไปก็จะทำการ จัดวางครับผมจะเอาอันนี้ ตรงริมนี้คลิกขวาแล้วก็เอาอันนี้ ตรงริมนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาอันนี้ นี่มาอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนด้าน อย่างนี้ ต่อไป เปลี่ยน BG ครับผมเดี๋ยวพี่สมมติว่าพี่จะเอา BG เป็นสีดำ BG เป็นสีดำ เอาละเดี๋ยวพี่ทำการ blending เอ้ยไม่ใช่ BG สีดำดิ BG ต้องเป็นสีอื่นที่ไม่สีดำมันจะได้เห็นผลง่ายๆเป็นสีน้ำเงินนี่เข้มแล้วกัน โอเค ก็คลิกที่รูปบนนะครับผม แล้วก็ไปเปลี่ยนblending เปลี่ยน blend mode โอ้ย คลิกมั่วแล้วเนี่ย เป็น blend mode ครับ เป็นโหมดที่มัน dark หน่อย โหมดชอบอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ได้ ที่พี่ใช้เป็นนี่นะครับ เป็นสกรีน แล้วเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้ แล้วก็เป็นเปิดอันนี้ text layer นี่ แล้วก็เหมือนกัน ก็ไปปรับ link option เหมือนกัน ที่เราต้องการ ปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้ โอเค เห็นไหม แค่นี้แหละครับ ปรับสีเราต้องการ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขอฟิตข้างในก่อน ติมก่อน ish แค่ไหมเทสีลงไป อ่ะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ ว่าอันนี้ก็น้องเอามา น้องก็จะเอาไป blending ยังไงล่ะ สมมติว่าน้องก็ทำมันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม น้องก็เอาไปทำการเปลี่ยน blending mode เป็นที่น้องต้องการนะครับ ไม่ต้องตามพี่ก็ได้นะ พี่ก็จะปรับเจอไหนพอใจพี่ก็ทำการใช้นั้นไปเลย พี่พอใจอันนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ไม่อะไรมากนะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ text ว่าอะไรนะ พิมพ์ฮอร์โมนก็ได้นะ HORMONES 12 โอเค ให้เปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำ แล้วก็ปรับเหมือนกัน ปรับ blending option ให้เป็นโหมดที่เราต้องการนะครับ ชอบอันไหนก็ปรับอันนั้น เป็น soft light ก็ได้ soft light มันจะได้เห็นอะไรข้างในเห็นไหม เนี่ยครับ มีแค่นี้แหละ ชีวิต ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย โหมด3 อยากได้เลข3ก็ใส่เลข3ลงไป อิช เรียบร้อยครับ ฮอร์โมน3 เหมือนไหม ถ้าไม่เหมือนก็ย้ายอยู่ layer อื่นๆ นี่ครับ มีแค่นี้แหละ ชีวิตไม่ต้องมีอะไรมากมายไหม ทำง่ายๆด้วย ก็แค่เอารูปมาวางแล้วก็เปลี่ยน blend mode ให้เป็นสีที่เราต้องการครับ มีแค่นี้แหละ เสียงมันเคยง่วงนอนไหม ผมไม่ง่วงนอนจริงๆว่ะ มีอันนี้มีนี่แล้วต่อไป นั่น สอนลบรูปใช่สอนใช้ยางลบใช่ไหม ใช้ยางลบอีกแล้วเหรอทำไมเด็กที่นี่ไม่เข้าใจการใช้ยางลบซะเลย ก็ ขอยืมภาพน้องทรายอีกแล้วนะครับน้องทรายนี่เป็นเหยื่อพี่เลยนะ โทษฐานเอารูปส่งรูปมาให้พี่ทำการ color grading นะครับโอเค ที่น้องก็ทำเป็นเลยนะเป็นจึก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 อย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ใช้นี่นะครับ เขาเรียกว่า pen tool แล้วก็เลือก หัวตรงเนี้ยเป็น shape แล้วก็ปรับ stroke เป็นสีต้องการผมใช้สีขาวก็ได้ ก็จะเริ่ม พี่เริ่มอันนี้แล้วกันตรงนี้มาที่หัว มาที่ตัวมาที่ตูดแต่ไม่ใช่ หัวแล้วก็มา นี้ มานี้ แล้วก็มานี่ มาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็ให้ทำ ที่พี่ขออยากกระเถิบนิดนึง โอเคทีนี้ก็จะทำการลบก็ง่ายๆครับผม แล้วก็ใช้ยางลบเห็นไหมกด1ครั้ง เอ้ยกดคลิก delete กันนะกด1ครั้งมันจะถามว่าต้องการเปลี่ยนยังไงโอเคลบเลยครับคลิกขวา แล้วก็พยายามเลือก hardness มันเป็น100ไว้นะครับเพราะว่าเวลาลบเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น0เนี่ยมันจะฟุ้ง ใช่ไหมเราก็ปรับ ต้องร้อยละต้อง 85% ครับแล้วก็ลบไปเลยอย่างนี้ ซูมมาลบนะครับจะได้เนียนๆลบ ลบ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  แล้วก็มาอันนี้มาข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหลัง เนี่ยครับมีแค่นี้แหละครับชีวิต ต่อไปอยากใส่วงกลมใช่ไหมใส่วงกลม เปลี่ยน fill เป็นสีขาวนะครับ ขาวสิพ่อ โอเคแล้วก็ นี่ใส่วงกลม เฮ้ย นี่ครับเห็นไหมทำแป๊บเดียว มีอะไรมากมายเลย พิมพ์เทคเข้าไปด้วยหมดว่าเทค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  พิมพ์คำว่า นะจะได้ครบองค์ประกอบเลย มีมันทุกอย่างอะ โอเค Portfolio ใส่อะไรอีก <coughs> ใส่ไอ้นี่เข้าไป สีขาวเข้าไป อ่ะ ครบยัง ish ish ปรับ opacity ลงหน่อย Portfolio อยากให้เด่นก็ใส่สีอื่นครับเช่นสีฟ้าอย่างนี้เป็นต้น โอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเห็นไหมทำง่ายๆ นิดเดียว สมมติว่า มี texture ก็ มันจะเอาไป blending ใช่ไหมของน้องก็เป็นรูปเกียร์ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองหาก่อนพี่มีอะไรไป blending กันวะ ว่าพี่เป็นรูปนี่อะรูปเนี่ย นี่เลยรูป เครื่องตีใช่ไหมครับเขาเรียกรูปตัวโน้ตเอ้ยรูปกุญแจ กุญแจอะไรวะเนี่ยลืมหมดละโอเค ก็ลากมาปุ๊บครับผมก็ปรับ blending mode เวลาพี่ปรับ blending mode พี่จะ ไม่ปรับตรงนี้นะครับ เวลาคลิกเอ้ยค้างค้างค้าง เนี่ยพี่จะไม่มาปรับตรงนี้ถามว่าทำไมเพราะว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนปรับตรงเนี้ยมันจะไปอยู่ใน history ครับผมแล้ว history เนี่ยเราตั้งค่าไว้แค่20ซึ่งมันจะมี history แค่20อันแล้วเวลาเราจะ undo กลับไปเนี่ยมันจะ ไม่จะมันจะกลับไปได้แบบว่า น้อยครับก็เลยพี่ต้องเลยไปปรับในนี้ ปรับใน layer style เนี่ยว่าทุกครั้งที่เราปรับไปเนี่ยมันจะไม่ไปขึ้นโชว์ใน history นะครับซึ่งก็ดีเหมือนกัน นี่คือ texture นะครับก็แค่นี้แหละครับนะปรับปุ๊บสีขาวก็หายไป เลื่อนๆหน่อย อิช แค่เลื่อนอยู่ข้างล่างลง เนี่ยมีแค่นี้ชีวิต เรียบร้อยครับ <coughs> นะแค่นี้แหละง่ายด้วย ไหมหรือว่าสีดำไม่ชอบครับอยากได้สีอื่น อันนี้แล้วกัน มีที่สีใช่ไหมครับ อันนี้มีหลายสีก็ทำการ คลิกเหมือนกันครับไปที่ Blending Option แล้วก็เลือกเป็น เห็นไหมเลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดมันเด่นไปก็ปรับ opacity ลงมาหน่อยอะไรพวกนี้ ก็แค่นี้ครับผมมันไม่ได้ยากเลย Photoshop มาก็จัดวางมันดีๆหน่อยใส่ชื่อหน่อยน้องทรายชื่อจริงว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ ขอมั่วแล้วกันนะ ชื่อ ปาปริก้า โอเค น้องปาปริก้านะครับ ปาปริก้า โอคูเลเล่นะครับ ว่านี่คือน้องพอร์ตของน้องปาปริก้าโอคูเลเล่นะครับซึ่งชื่อเล่นคือน้องทรายนะครับทรายอย่ากดพี่นะ จะกดพี่ไหมเนี่ย กดไปเถอะ แค่นี่เห็นไหมก็แค่จัดวางให้มัน ประกอบดีๆหน่อยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดมันสว่างไปก็ปรับ opacity ลงมาหน่อยอะไรอย่างนี้ เฮ้ยคลิกผิดรูป วางไปปรับที่ลงหน่อยให้มันดูดีขึ้นเนี่ยแค่นี้แหละครับชีวิตก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายละ ไหมชีวิตขอมีแค่น้องคนนี้คนเดียวก็พอแล้วเอ้ยไม่ใช่ ขอให้แบบปรับแบบนี้เป็นก็พอแล้วครับก็เนี่ยแค่นี้แหละครับ ก็หมดแล้วเนาะ3อัน มีอันอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วล่ะมั้งอย่ามีเลยนะ อย่ามีเลยอยากเจอ ก็อัดมา20นาทีแล้วโอเค หยุดกันดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็มีอะไรสอบถาม โพสต์ไว้ในกลุ่มได้แล้วก็อยากให้พี่สอนอะไรก็โพสต์ได้เหมือนกันถ้าเกิดพี่มีเวลาว่าง หรือพี่แบบว่าเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำเดี๋ยวพี่จะมานั่งอัดเทคนิคนิดๆหน่อยๆให้น้องๆดูนะครับก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังพี่บ่นตอนพี่กำลังโง่ๆนะครับก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดแล้วว่าเรียกชื่อเรียกนู่นเรียกนี่อะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับว่าตอนนี้ก็ เนาะ นี่มันอะไร 02:22นะครับก็ คือพี่นอนตอนเที่ยงนะตอนเที่ยงของวันที่20เอ้ยพี่ไม่ตอนพี่ตื่นตอนเที่ยงวันที่20ก็ ตื่นตอนเที่ยงใช่ไหม โอ้โหนี่กี่ชั่วโมงแล้วล่ะ เที่ยง12 12บวก10บวก10บวก2 24 4ชั่วโมง4บวก24 38ชั่วโมงโอ้ปวดหัวว่ะ อย่าคิดเลขเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมก็ part นี้ก็ ขอบคุณมากครับผมแล้วก็ ชอบก็กดถูกใจใช่ก็กดแชร์ครับผม การแชร์คือการแบ่งปัน ที่ดีสุดครับผมก็ใคร มีอะไรสงสัยก็โพสใต้คลิปแล้วไม่ก็ไปโพสถามในกลุ่มหรือไม่ก็ทักเฟซทักอะไรมาถามไปเลยครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอวันนี้ก็สวัสดีครับ